สวัสดีค่ะ วันฝนตก วันนี้ฝนตกวันนี้วันที่ 16เหรอ ใครเนาะจะถูกหวย <laughs> ไม่ได้ซื้อหรอก ใครอยากสุขภาพดีมากับ Vivi เลยค่ะ มาเลย ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องพี่ไม่เห็นหน้าน้องก็ยังสบายสบาย ฝนตก ถ้าวันไหน Vivi ติดการออกกำลังกายนะคะ อุ้ยมีคนส่งมาว่าดื่มกาแฟ ดำมะนาว รีดหน้าท้องออกไปแล้วใช่ไหม รีดออกไปหรือยัง ออกกำลังกายตามวัยเกษียณใช่ไหม ออกกำลังกายอยู่บ้านนี่แหละ มันถึงไม่ต้องไปจ่ายเงิน ที่ ฟิตเนสนะคะ เอวอยากเอวดีก็โยกซ้ายโยกไปโยก นะคะ บั้นท้ายบั้นเอวจะได้สวยๆโยกไปค่ะโยกไป ข้างละ 20 ครั้งนะคะ อันนี้คือ ลักษณะเอว ตีเอวคอร์ดนะคะ ออกอยู่บ้านตามวัยเกษียณ อันนี้คือยกขึ้นข้างบนค่ะ ยกมือขึ้น แล้วก็ยก ทำอย่างนี้ค่ะ ยก ไขว้ยกไขว้ข้างละ 20 ครั้งเหมือนกัน อันนี้คือยกก้นนะคะ อยากก้นสวยยก แล้วก็ได้ เขมวท้องแล้วก็ได้หน้าท้องด้วย เปลี่ยนข้าง ไปเลยทำตาม แล้วก็คุณจะเห็นผลภายใน ทุกอาทิตย์จะเห็นผล ว่า เห็นไหมเราแก่มากระดูกเราจะรู้สึกดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยควบคู่กับการทานรับประทานอาหารให้ ถูกต้อง ถ้ากระดูกเราแคลเซียม ลืมดื่มนมตื่นขึ้นมาเช้าๆดื่มนมนะคะ นมหนึ่งแก้วหรือว่าปลาเล็ก กระดูกไก่เห็นไหมเมื่อวานนี้ Vivi ชอบ ย่างไก่ชอบ กระดูกอ่อนไก่นะ ดัง ชอบทาน อันนี้คือเอวนะคะ อันนี้ท่าตีกอล์ฟนี่เอว ใครอยากเอวขอเอว บิดไปเลย ตีกอล์ฟท่านี้บิดเอว ถ้าเมื่อกี้ยกก้น เห็นไหม ยกก้นแล้วมาเช็คดูว่าก้นเรางอนไหม แล้วก็ ท่านี้ จำได้ 2-3 ท่าก็ดีค่ะตีกอล์ฟข้างบนอันนี้เอวคอร์ดท่านี้เอวคอร์ด ตีกอล์ฟบนบก บิดไปเอวคอร์ด ฝนตกหนักมาก ฝนตก เนาะปีนี้เป็นปี ฝนตกหนักมากปีนี้ เอวคอร์ด เอี้ยวตัวไปเลยค่ะเอี้ยวตัวส่วน เราก็จะได้ตรงเอว ถ้าเราเอี้ยวตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ ยืดไปเลย เราก็จะได้ จ็อกกิ้งท่านี้ วิ่งวิ่งวิ่งบนบก จ็อกกิ้งกับที่ถอยหลังไป วิ่งจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งจนรู้สึกว่าเราให้เหงื่อออกนะคะ ฝนตกออกไปเดินออกไปวิ่งข้างนอกไม่ได้เราต้องวิ่งอยู่ข้างในบ้าน อยู่ในบ้านก็ทำได้อยู่บนเตียงก็ทำได้วิ่ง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  จ็อกกิ้งจ็อก จนรู้สึกว่าเหงื่อเราออก นะคะทำไปวิ่งอยู่กับที่ก็ได้ จนรู้สึกว่าเหงื่อออกเราถึงจะรู้ว่า ดูสิไหมเหงื่อถ้าเหงื่อเริ่มออกแปลว่า ได้ร่างกายเราได้ขับถ่ายออกมาทางเหงื่อใช่ไหมบ้านเรา ถึงไม่วิ่งก็เหงื่อออกว่าสันแมนอยู่มันฮอนบ้านเรา ก็จะไปออกกำลังกายอยู่ในสวนนั่นแหละถ้าไปอยู่บ้านนะคะ สวนอยู่บ้าน ใครมาเช็คดูว่าโอ้ยใคร มีคนบอกไอ้น้องจอยว่า หน้าท้อง <laughs> ดึงกางเกงสิหน้าท้องลดไปแล้ว หน้าท้องลดไปแล้ว หน้าท้องลดหรือยังจ๊ะ แต่นม มีแต่ตีขึ้นนะคะนมไม่ลด <laughs> หน้าท้องลดไปเลยลดไปเลยหน้าท้องถีบจักรยานไป ไปออกไปพร้อมกัน ถีบจักรยานไปเรื่อยๆถีบไป กล้ามเนื้อจะได้แข็งแรง ถีบจักรยานไปเลย ถีบไปยืดไปยืดไป ถีบจักรยานไปเห็นไหม เจ็บถ้าเรารู้สึกว่าปวดตรงหน้าท้อง แปลว่า ดูสิเหงื่อ เหงื่อ เหงื่อขนาดออกอยู่ในบ้านนั้นนี่เหงื่อเรากำลังทะลักออก อันนี้แขนนอนอยู่ก็ยกขึ้นได้แขนนอนราบ ยกขึ้นอย่างนี้ค่ะ ยกขึ้นไปเลยแขนอย่าให้มันไหล เวลาเราใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่เซ็กซี่มันถึงไม่มีเหนียงแขน Vivi 62 ปีก็ยังไม่ยอมเนาะฉันว่าอยากเป็นสาวสวย 2-3 พันปี <laughs> เจ้าคือบ่ยอมแก่หัวก็งอกหมดทุกเส้นแล้วนั่น <laughs> แต่ ยังออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าไม่อยากถามหา หมอไม่อยากถามหาหมอหาหมานะคะ ออกกำลังกายเพื่อตัวเราเอง เราสุขภาพดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีหมด ใช่ไหมคะ อย่าลืม ส่งกำลังหัวใจไปให้เพื่อนๆก่อน นั่งอยู่ก็โยกไปย่าย ส่งกำลังใจให้สู้ๆทุกคนนะคะ เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร และ ใครก็อย่ามาเบียดเบียนเรานะจ๊ะ ไปถ้าอากาศดีก็ไปวิ่งข้างนอกก็ได้ จึงจึงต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 ึง โยกไปเมลอนร้อนเลยเมลอนร้อนเลย เมลอนร้อนเลยเมลอนร้อนเลย เมลอนร้อนเลยเมลอนร้อนเลย ไปทำดูเหงื่อ Vivi ออกแล้ว เดี๋ยวไปดื่มน้ำก่อน เช้าเช้าดื่มนมหนึ่งแก้ว ดื่มน้ำชา ดื่มกาแฟดำ ลดรีดไขมันนะคะ ไปไหม